สวัสดียามเย็นแสงสวยๆแบบนี้นะคะ
ครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องอาหาร
Ma Du Zi ครับ
Ma Du Zi
ครับผม
ครับ
อืม
โอ้จะเห็นว่าแสงเปลี่ยนไปจากที่เราอยู่ตอนกลางวันนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็จะเห็นว่า พอแสงยามเย็นส่องเข้ามาแล้วเนี่ย ก็จะเห็น lighting หรือเงาของม่าน
นะ
ดอกไม้ตรงนี้แล้วก็กระทบลงที่พื้นสวยมากๆเลยค่ะพี่ก้อง
ครับ
ครับ
ที่บอกนะฮะที่เราเนี่ยเป็น private เป็น ultimate privacy ใช่
ค่ะ
ครับ
ไหมครับ ก็จะเห็น decor ในการตกแต่งในห้องอาหารเนี่ยจะมีความเป็นส่วนตัวค่อนข้างจะเยอะเพราะว่าแม้กระทั่งสกรีนเนี่ยเราจะมีสกรีนทั้งสองข้าง แต่ละโต๊ะเนี่ยจะมองไม่เห็นกันอยู่แล้วนะครับแล้ววันคืนต่อคืนเนี่ย แขกที่เข้ามาต้องจองล่วงหน้าก่อน นะครับว่าเรารับเต็มที่เนี่ยไม่เกิน20คน
ค่ะ
ต่อวันนะครับ
อ๋อ
แค่นั้นเอง
อื
โอ้ก็ถ้ามาสองคนก็เพียงแค่10โต๊ะ
ม
10โต๊ะใช่
เราให้ความนอกจากให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่อง service แล้วให้ความสำคัญกับอาหารมากขนาดไหนครับ
ครับ อาหารเราให้ความสำคัญค่อนข้างจะสูงมากๆนะครับที่นี่ ในการเลือกเชฟของเรานะฮะแต่ละครั้งเนี่ยคือเราเพิ่งเปลี่ยนเชฟนี่คนนี้เป็นคนที่สองนะครับแต่คนนี้อยู่กับเรามาค่อนข้างจะนานแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ในการเลือกเชฟของเราเนี่ยเรามีการแข่งขันกันก่อน นะครับประมาณ3-4คนก่อนที่จะเลือกมาเป็นคนสุดท้าย นะครับแล้วคนนี้ที่เลือกมาก็ตอนนี้ชื่อเชฟยูยะนะครับมา
ครับ
ค่ะ
จากจริงๆมาจากญี่ปุ่นนะครับแต่เชฟยูยะเนี่ยได้ไป
ค่ะ
train ที่ฝรั่งเศสมาประมาณสัก4ปี นะฮะแล้วก็สุดท้ายตอนมาทำงานที่นี่ก็ไป
อืม
train กับเชฟซาไกเชฟกระทะเหล็ก
อ๋อที่เราเห็นในทีวีบ่อยๆฮะ
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วเชฟกระทะเหล็กเชฟซาไกเคยมาจัดที่นี่นะครับ มาทำอาหารที่นี่เหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
นะครับเลยอาหารเนี่ยจะเป็นแนวค่อนข้างจะ Japanese French ซะส่วนมากนะครับจะออก
อืม
ครับ
คือ ในความเป็น Japanese เนี่ยเขาเชฟญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างจะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะละเอียดพิถีพิถันกับ ingredient มากๆแล้วก็ยังมีความเป็นฝรั่งเศสอยู่
ครับ
ค่ะ
ในเรื่องของในรูปแบบการจัดการทำอาหารก็ยังเป็น
อืม
traditional อยู่
ครับ
ค่ะ
นะครับ
อ๋ออย่างตอนเชฟคนนี้เป็นญี่ปุ่นเชฟคนที่แล้วเป็นคนชาติอะไรครับ
เป็นคนฝรั่งเศสครับ
อ
อ๋อ
ครับเชฟคนนี้เป็นคนฝรั่งเศส
ืม
ครับอันนี้ขอเป็นความรู้อย่างทราบมาว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเชฟญี่ปุ่นเขาพิถีพิถันเรื่อง ingredient มากๆครับความแตกต่างระหว่างเชฟญี่ปุ่นกับเชฟฝรั่งเศสเนี่ยต่างกันยังไงครับ
เขาจะค่อนข้างพิถีพิถันมากในการเลือกอาหารซีฟู้ด ในเรื่องการแล่เนื้อแล่ปลาทำทุกอย่างเนี่ยค่อนข้างจะพิถีพิถันมากๆเลยถ้าเทียบกับคนฝรั่งเศสเนี่ยวิธีการทำเขาจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อ
ครับ
นะครับ
ืม
อ๋อแล้วเวลาพิถีพิถันเวลาหั่นเวลาเลือกเนี่ยจะทำให้อาหารเราอร่อยขึ้นไหมครับ
อ่ะโอ้อยู่แล้วอาหารต้องอร่อยอร่อยอร่อยอยู่แล้วอะครับนะฮะเราก็ได้รางวัลนะครับเป็น
ฮะ
Best Restaurant Thailand Tatler นะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ ช่วงตอนเที่ยงเนี่ยจะมีแขกคือเราได้เป็น Best Lunch ในกรุงเทพนะฮะ
ครับ
ที่ว่ามาทานอาหารเที่ยงที่นี่นะครับในส่วนตอนเย็นเนี่ยคืออย่างที่บอกเนี่ยว่าเรารับเฉพาะแค่20โต๊ะเชฟก็พิถีพิถันกับแขกทุกท่านที่เข้ามาทานที่นี่อยู่แล้ว
ครับ อ๋อ
แล้วห้องอาหารแห่งนี้เนี่ย เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
อาหารตอนเย็นจะเปิดตั้งแต่6โมงนะครับถึง 4ทุ่มนะครับส่วนตอนกลางวันเนี่ยจะเปิดตั้งแต่11โมงครึ่งถึงบ่าย2โมงครึ่งครับ
โอ้ ค่ะ อ๋อ
ครับนี่ครับมาดูซี่ Ultimate แล้ว Ultimate Dinner ครับควรจะมาทานอะไรครับ
Signature ของที่นี่นะครับเอาอย่างแรกอันนี้คือจะเป็นฟัวกรานะครับแต่เป็น smoke foie gras นะครับ
ค่ะ
smoke foie gras ผมว่าเป็นที่เดียวในประเทศไทยมั้งที่เขาทำ
ครับ
นะฮะร้านอาหารฝรั่งเศสที่อื่นไม่มีอันนี้เป็นที่แรกเลยเชฟเราการันตีว่าเป็นที่แรก
ครับก็คือโฟกาแต่ว่าเอาไป smoke ให้มีความหอมมากขึ้น
คือก่อนที่เขาจะ smoke เนี่ยเขาไป slow cook เข้าไปเป็น confit คือ slow cook ในน้ำมัน
ครับ
4 วัน
4 วัน
ครับแล้วเข้าไป smoke อีกที
ครับ
นะครับ
ว่าสิ่งที่ได้จากการอดทนรออันนี้คือความอร่อยของ
คือความอร่อยคือรสชาติของโฟกานี่ค่อนข้างจะเข้มข้นมากๆแต่ยังมีกลิ่น
ครับ
อ
smoky มากื
ม
ครับ
นะครับแล้วก็จะมีกุ้งด้วยนะฮะก็จะเป็น
ค่ะ
Oriental prawn นะครับแ
ครับ
โอ้แค่ฟังนะคะก็
ต่
ฮะ
รู้สึกว่ามันอร่อยแล้ว
อ๋อครับ
<laughs> ขนาดยังไม่ได้ชิมนะคะเนี่ย
นี่ไงก็คือโฟกาเอาไป smoke 5 วันรสชาติของจานนี้จะเป็นยังไงครับ
รสชาติคือด้วยกุ้งเนี่ยได้ความสดของกุ้งอยู่แล้วนะครับจะค่อนข้างจะหวานแต่โฟกราเนี่ยคือถ้าทานคือโฟกราจะค่อนข้างจะมันบางคนคิดว่าโฟกราจะหนักเลี่ยนๆมันแต่ทีเนี้ยจะไม่
ค่ะ
คือด้วยความที่เขา slow cook ไป4วันนะฮะไอความ fat ของโฟกรามันก็เลยออกไปนะฮะความมันมันก็ลดน้อยลงแต่ว่ามันก็จะมีกลิ่น
อืม
smoky เข้ามา
ครับ
นะฮะ
คุณนัทคะและความพิเศษของจานนี้ล่ะคะ
ครับตัวนี้จะเป็นเชฟ signature นะครับ bouillabaisse นะครับอย่างที่บอกไปก็คือปลาเนี่ย
ค่ะ
ได้คัดเลือกมา โดยพิถีพิถันมากจากเชฟจะมี3ชนิดอยู่ในจานนี้นะครับแล้วก็จะ
ครับสารเพชรมีปลาอะไรบ้างครับ
วันนี้จะมี snapper นะครับมีปลากระพงนะครับกระพงขาวกระพงแดงแล้วก็มี sea bass
อืม
ครับ
นะครับแล้วก็จะมี หอยเชลล์นะครับแล้วก็จะมีกุ้ง
ครับ
นะครับเรียกว่าอย่างดีสำหรับเชฟนะครับ
ต้องเรียนตามตรงครับดูไม่ค่อยเหมือนซุปนะครับเหมือนเป็นสเต็กมากกว่า
<laughs> ใช่ค่ะ
หลายท่านบอกอย่างนี้เหมือนกันเพราะว่า
แล้วน้ำเขาข้นมากเลยค่ะ
น้ำเขา ข้นมากๆเพราะว่าคือจริงๆแล้ว bouillabaisse เป็นสต๊อกปลาเขาใช้ปลาเนี่ยเป็นการทำน้ำสต๊อกซุปมานี่ แต่ว่าความเข้มข้นของเขาคือว่าเขามีส่วนผสมของ มิโซะเข้าไปด้วย
อืม
ทำให้เกิดความแตกต่าง
ค่ะ
อ๋อนี่คือ
มันเป็น secret ของเขาคือพูดตรงๆเลยนะฮะว่าเป็น secret ของเขานิดนึง
อ๋อ
ก็ยังมี
แอบฟิวชั่นนิด
เหมือนกับว่าเชฟเขาเป็นคนญี่ปุ่น
ครับ
ๆครับ
ใช่ไหมคะเขาทำอาหารฝรั่งเศสแต่มันก็ยังมีกลิ่นอายของชาวญี่ปุ่นในการทำลงไป
ใช่ครับถูกต้อง
ครับ อร่อยไหมครับ
เชิญชิมได้เลยนะครับ
<laughs>